สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 สิงหาคม 2566 นะคะเป็นการอ่านดวงล่วงหน้าเพื่อเป็นไกด์ไลน์การตัดสินใจให้กับชาวราศีเมษและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะเริ่มการอ่านดวงก่อนนะคะว่าตอนนี้พลังงานไพ่ของชาวราศีเมษลัคนาเมษคนมีคู่ก่อนนะคะพลังงานไพ่ เรื่องราวของท่านตัวท่านเป็นยังไงอยู่ขอฟังท่านก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมษนะคะท่านได้พลังงานไพ่บอกว่ายังไง อัศวินไม้นะคะพลังงานธาตุไฟนะคะ เป็นลักษณะการ control น่ะ ไม้เท้าที่อยู่ในมือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแปลในเรื่องของความรักก็แปลว่าท่านยังเหมือนกับไปต่อยังพูดคุยยังสื่อสารยังมีการ contact กับคนรักอยู่ไม่ว่าคนรักของท่านอาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศเขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติยังได้ด้วยเหมือนกันไพ่ใบนี้นะคะมีการพูดคุยเจรจากันอยู่ นะคะก็ยังมีความพัฒนานะไพ่อัศวินไม้นะคะต่อไปค่ะท่านได้ไพ่อะไรอีกSix of Laurel หรือ6เหรียญนะคะเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชาย มีความรู้สึกเหมือนกับโอบกอดกันนะคะแล้วก็ให้ถ่ายเทพลังงานความรักแสดงว่าท่านกับเขาถ้าอยู่ไกลกันจะเดินทางมาเจอกันจะนัดเจอกันเร็วๆนี้ยังไงก็ได้แบบ เขาเรียกว่าเติมเต็มความรักให้กันอย่างแน่นอนไพ่บอกงั้นนะคะ นั่นก็คือพลังงานของ ชาวเมษคนมีคู่นะคะ และครั้งนี้ดีมากๆด้วยนะคะพลังงานใบถัดไปค่ะ อาจารย์ว่าเขาจะเข้ามาแบบทำให้คุณไม่เหงาค่ะไพ่ใบนี้นะคะคุณอาจจะเหงาอาจจะว้าเหวจะคิดถึงเขาแต่เขาจะมาเติมเต็มนะคะเติมเต็มทำให้คุณคลายเหงานั่นเองไพ่บอกงั้นนะคุณจะมีความสุขคุณก็จะ active เหมือนไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นอัศวินไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะพลังงานใบถัดไปของชาวราศีเมษนะคะ ท่านมีพลังงานไพ่10ดาบนะแน่นอนค่ะไพ่นี้อาจจะเป็นประเด็นปัญหาความวิตกกังวล คิดมากของคุณอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ไกลกันเนี่ยนะคะมันจะไปกันรอดหรือเปล่าก็แอบคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะคือหนักอกหนักใจอ่ะ10ดาบขออีกใบค่ะบอกว่ายังไง3ถ้วยคิดแม้กระทั่งว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าด้วยนะเนี่ยนะแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะแค่เหมือนกับ อดที่จะคิดไม่ได้อะว่าคนของเราเนี่ยมีเราคนเดียวหรือเปล่าคือหวาดระแวงนะ พลังงานของชาวราศีเมษหวาดระแวงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเลิก แค่คิดมากวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่ห่างไกลกันหรือ ถ้าอยู่ใกล้กันตอนนี้ก็อาจจะแปลว่าไม่ค่อยจะเข้าใจกันมองต่างมุมอยู่ตอนนี้ มีตรรกะความคิดกันคนละประเด็นเลยตอนนี้ไม่จอยเท่าไหร่ในเรื่องของความคิดนะคะ ดูฝั่งเขาบ้างนะคะคนของชาวราศีเมษ อัศวินถ้วยค่ะคุณเป็นอัศวินไม้อาจารย์ว่าคุณร้อนแต่เขาเย็นนะ เขามีความสุขุมนะคะแล้วเขาก็ยังถือถ้วย ถือความรักอย่างมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบถัดไปของเขาค่ะไพ่บอกว่ายังไง อัศวินเหรียญเห็นไหมคะไพ่ธาตุดินกับธาตุน้ำขึ้นมาเพราะฉะนั้น ธาตุน้ำสื่อถึงความรู้สึกอารมณ์ความปรารถนาความต้องการเขายังมีคุณส่วนธาตุดินคือความมั่นคงเขายังมั่นคงกับคุณนี่คือตัวเขานะ ต่อไปค่ะไพ่บอกว่ายังไงJudgment การประกาศข่าวดีค่ะการสื่อสารการเดินทางก็ได้นะถ้าอยู่ไกลกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีข่าวดีอะไรที่จะบอกคุณอย่างแน่นอน8ถ้วยไพ่ใบนี้เป็นภาพคนเดินกลับมาและมองขึ้นไปบนฟ้ามองที่พระจันทร์ค่ะนะคะถ้ามองก็เหมือนกับเขากำลังที่จะกลับเข้ามา ในความสัมพันธ์กับคุณและเขาเริ่มที่จะอยากวางแผน อนาคตร่วมกับคุณ มองถึงดวงจันทร์นะคะมอง สายตาเขาอะ เหมือนกับคิดถึงคุณมากอยากแบบเจอคุณเร็วๆดวงจันทร์ก็เปรียบเหมือนความรักของเขานั่นแหละค่ะ ขออีกใบค่ะ ไพ่บอกว่าไง8ดาบเขาคิดถึงคุณมากนั่นเองนะคะณตอนนี้เลย8ถ้วยแล้วก็8ดาบเป็นพลังงานแห่งความคิดถึงเป็นพลังงานที่ คือจริงๆแล้ว ไพ่ใบนี้ นะคะเป็นการเดินกลับมานะไม่ใช่เดินจากไปนะคะจะต่างจากไพ่ไรเดอร์เวทนะส่วนเนี้ย จะเป็นพลังงานที่เหมือนการยอมเป็นทาสรักคุณ จะไม่แบบ คือเหมือนโดนเชือกมัดอะมัดแบบกระดิกไปไหนไม่ได้เลยอะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เขาคือเขา ไม่สามารถที่จะ หลุดจากพันธนาการความรักที่มีต่อคุณได้ ยิ่งอยู่ไกลคุณเขาก็ยิ่งคิดถึง ยามจะหลับจะนอนเนี่ยมองพระจันทร์มองดาวอ่ะคือคิดถึงอยากส่งกระแสพลังงานของความรักความคิดถึงให้คุณได้รับรู้นี่คือตัวเขาอ่ะโอเคเรามาดูสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้น อนาคตที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวเมษกับคนรักนะคะ จะไปกันต่อแบบไหนจะสมหวังแบบไหนนะคะ ลีลาชีวิตความรักที่จะเกิดขึ้นค่ะ พลังงานว้าวดีมากเลย2ถ้วย โทษทีค่ะ10ถ้วยค่ะอาจารย์มองพลาดไป ไม่คุ้นกับไพ่เหมือนกันบางครั้งนะคะเพราะว่าไพ่ใหม่ๆเยอะ10ถ้วยแปลว่าคู่รักแน่นอนค่ะเป็นภาพแสดงความรักต่อกันแบบชัดเจนมากเลย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็แสดงว่า judgment ที่เปิดขึ้นมา กับ10ถ้วยเขาต้องประกาศเปิดตัวคุณค่ะ เขาประกาศเปิดตัวคุณแล้วยังไงอีกนะคะ ไพ่บอกอะไรอีก สวยงามมากเลยค่ะ The Lover บอกรักคุณพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่ก่อเกิดกลางใจเขานั่นแหละค่ะ โอเคเป็นภาพสวยงามจริงเลยค่ะ9ถ้วย ภาพคนแบบเหมือนนั่งบนเก้าอี้แล้วก็ผายมือออกไปแบบเชื้อเชิญน่ะเชิญให้คุณเข้ามาหาเขานั่นแหละเขาเปิดรับคุณเสมอ นะคะ อีกใบค่ะบอกว่ายังไง5เหรียญนะคะเขารู้สึกแบบเวลาไม่มีคุณอยู่ด้วย ชีวิตเขาขาดอะไรไปสักอย่างเลยแหละมันเหงามันเศร้ามันแห้งแล้งเหมือนไพ่ใบนี้ แต่ถ้าเวลามีคุณดูสิ ไพ่ก็จะมองว่าสัญลักษณ์กระปี้กระเป๋าสีสันของ ไพ่สดงดงามเลยค่ะ ขอพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ สรุป อนาคตความสัมพันธ์ ว้าวดีมากเลย Victory 6ไม้เท้าค่ะ ในที่สุดพวกคุณก็สมหวังในรักเป็นคู่กันคู่กันแล้วไม่แคล้วกันเนี่ยใช้ได้เสมอนะคะ โอเคเรามาดูจากไพ่ Romance Angel ข้อความจากเขาที่อยากจะบอกคุณผ่านไพ่ค่ะ ข้อความจากเขาที่จะบอกคุณผ่านไพ่ Romance Angel คนรักของชาวเมษมาลุ้นกันเลยค่ะเขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณใจเขา เขาอยากจะแสดงความรัก กับคุณมากๆเลยนะคะ ไม่อยากห่างไกลคุณนั่นแหละว่างั้นเลยไพ่วันนี้เป็น action ที่แสดงแบบ เต็มที่อะ passion ที่ จะทำให้คุณมีความสุขนะ โอเคข้อความจากเขาอีกใบหนึ่งค่ะลุ้นเลยค่ะ ว้าวเขาจะบอกว่าคุณคือ soulmate เขา คุณเป็นคู่ที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขคุณเป็นคนรักที่เขาไม่สามารถที่จะลืมได้เลยไม่ว่าจะอยู่ห่างไกล เขาเรียกว่า ตัวไกลแต่ใจใกล้อ่ะประมาณนั้นแหละนะขอเพิ่มอีกจากไพ่ ชุดนี้เลยค่ะ Key of the Love อันนี้เป็นไพ่ของท่านอาจารย์กมลแสงวงศ์นะคะใครสนใจก็สั่งซื้อกับอาจารย์ได้นะ โอเคไพ่บอกว่ายังไง ไพ่บอกว่า ถามใจตนเองนะคะ ก็เหมือนกับ ถ้ามองนะไพ่จะบอกว่า ถามความรู้สึกคุณสิคุณรู้สึกอย่างไรกับผมเขาก็น่าจะบอกงั้น ส่วนผมอะผมเข้าใจใจผมดีหรือฉันเข้าใจ ใจฉันดีแล้วว่าฉัน รักคุณอะไรประมาณนี้นะคะจากหน้าไพ่ก็น่าจะแปลอย่างนี้นะขอเพิ่มอีกใบค่ะไพ่จะบอกอะไรพวกคุณอีก แอบรัก นะคะ คือจริงๆเขาแอบรักแอบชอบคุณมานานแล้วล่ะนะคะขอใบสุดท้ายค่ะ ลุ้นค่ะ เขาก็มีอาการแบบสับสนอยู่บ้างนะคะเพราะว่า คือเขารักคุณไงแต่เขาก็สับสนว่าคุณน่ะ รักเขาหรือเปล่านะคะเขาถึงบอกว่าให้ถามใจอะ ถามใจคุณน่ะว่าคุณรักเขาหรือเปล่าเพราะเขาก็แอบสับสนเหมือนกันนะคะ ยังไงซะพวกคุณก็เป็นคู่กันนั่นแหละไพ่สรุปออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้โอเคเราต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ คนโสดสถานการณ์ของคุณทั้งอดีตที่ผ่านมาปัจจุบัน ที่เป็นอยู่หรืออนาคตกำลังจะเกิดขึ้น พลังงานไพ่บอกว่าไงคนโสด6ถ้วยนะ น่าจะแปลว่าคนโสดมีเกณฑ์เจอคนรักเก่า ที่เคยจบ ไปแล้วกลับเข้ามาหรืออาจจะแปลว่าคุณมีเกณฑ์เจอเพื่อนเก่า สิ่งเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะคนโสดแล้วอะไรอีกราชาถ้วยเป็นเขาจริงๆอะนะคนโสดก็เป็นคนที่เคยเลิกกันไปนั่นแหละจะกลับมาง้อมาขอคืนดีนะ อัศวินไม้เขากำลังเดินทางมาแล้วค่ะเขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำ นะคะกรกฎพิจิกมีนหรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ พลังงานใบถัดไปค่ะคนโสดคุณได้ไพ่อะไร ว้าวราชินีถ้วยคุณพลังงานตรงกันเนี่ย นะควีนเนี่ยค่ะ ราชาถ้วยกับราชินีถ้วยแสดงว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ย นะคะจะเป็นพลังงานที่ตรงกันมีความคิดความรู้สึกที่คล้ายกัน นะคะการดำเนินชีวิตอะไรก็ตามความชอบก็คล้ายกัน นะคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าพวกคุณจะจบกันไปก็จะกลับมาเริ่มใหม่สำหรับคนที่โสดอยู่แต่ถ้าใครไม่มีเหตุการณ์นี้มันก็แปลว่า คุณมีเกณฑ์เจอคนเข้ามาอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดได้ เป็นรักต่างวัยถ้าคุณอายุมากเขาก็อายุน้อยกว่า ถ้าคุณอายุน้อยเขาก็อายุมากกว่าคุณแต่คนนี้เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ดูสุขุมนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจเก่งนะและเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงที่เป็นลักษณะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาอกเอาใจดีค่ะและก็สวยด้วยนะต่อไปค่ะ พลังงานบอกว่าสมหวังค่ะ คุณจะไปถึงขั้นเป็นคู่แท้กันได้นะ พลังงานใบถัดไปค่ะคนโสดคุณได้อะไรแต่อาจจะมีปัญหาบ้างช่วงระหว่างทางการคบหานะคะแล้วใบถัดไปค่ะ ราชาไม้ยังไงก็ยังพัฒนากันต่อนะคะความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหากันบ้างนะคะ ใบสุดท้ายค่ะTen of Cup เลยค่ะเป็นคู่กันจริงๆนะพวกคุณเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแบบนี้ไม่ต้องดูหลังไพ่ก็ได้หรือจะดูโอเคถ้างั้นเปิดเลยบอกว่าไงไพ่หลังไพ่8เหรียญ อันนี้แปลว่า มั่นคงยึดมั่น อยู่กับคุณแน่นอนและพร้อมที่จะ เหมือนกับทำมาหากินสร้างอนาคตร่วมกับคุณเขาเป็นคนที่ขยันมากเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อคุณเพื่อให้คุณมั่นคงมีอนาคตที่ดีไปกับเขา ไม่ให้คุณลำบากนั่นเองนะคะไพ่ออกมาดีมากๆเลยค่ะ กดรับได้เลยนะคะสำหรับชาวเมษนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวเมษทั้งคนมีคู่และคนโสด สุขสมหวังในรักและในทุกสิ่งที่ท่าน ปรารถนาและต้องการ อย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ